หลังล้างหน้าด้วยสบู่ใบล่าแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ ครีมบำรุงผิวหน้า นั่นก็คือเจลใบล่า เราจะใช้เจลใบล่าบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ อยากรู้หรือเปล่าว่าในเจลมีส่วนผสมอะไรบ้างนะ ก็จะมีใบบัวบกลดเลือนริ้วรอยและความหมองคล้ำให้ใบหน้าไม่โทรม และก็มีตำลึงลดจุดด่างดำบนใบหน้า แล้วก็ต้านการเกิดสิว และลดรอยแผลที่เกิดจากสิวด้วย และมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า ลดความมันบนใบหน้า ลดรอยแดงจากสิว และมีแตงกวา ช่วยรักษาสิว ควบคุมความมัน และกระชับรูขุมขน และก็มีเปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ก็จะช่วยในด้านของการอักเสบ ด้านการลดแบคทีเรีย ลดการระคายเคือง และตบท้ายด้วยแปะก๊วย ต่อต้านริ้วรอยเหี่ยวย่น ชะลอความแก่ ต่อต้านอนุมูลอิสระให้ผิวหน้าได้ดีเยี่ยมเลย เนื้อเจลจะเป็นเนื้อสีเขียวละมุนละมุนนะคะ เหมือนในคลิปเลยจ้า ทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ เป็นประจำเช้าเย็นหลังล้างหน้า เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ต่อไปจะเป็นยังไง ติดตามด้วยนะ